สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวสวนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนผักหลังบ้านของเราที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ วันนี้อากาศดีค่ะทุกคนไม่ร้อนไม่หนาวนะคะ 23 องศา ไม่มีแดดค่ะเหมาะกับการปลูกผักของเราเดี๋ยววันนี้เราจะมา อัปเดตต้นกล้าผักของเราแล้วก็มาปลูกคะน้ากันนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นสลัดที่เราปลูก ไปแล้วอันนี้เป็นผักกาดหอมอิตาลี เพาะเยอะมากแต่ว่า เม็ดเขาไม่งอกได้มา2ต้นค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโอ้ยเกาะ <laughs> แตงกวามันเลื้อย อันนี้ก็จะเป็นคะน้าเห็ดหอมเหมือนกันนะ ผักกาดเขียวปลี อันนี้เป็น คะน้า Scarlet ไดโนส เขาเรียกอะไรนะ คะน้าใบหยิกสีม่วง Scarlet อันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะคะน้าใบหยิกของเรา อันนี้เราเพาะไว้แล้วก็มาลงกระถางไว้นะคะเดี๋ยวจะต้อง ย้ายกระถางกันแล้วค่ะ เขาก็เริ่มโตแล้ว ดินที่เราใช้ปลูกวันนี้นะคะก็เป็นดินที่เราหมักไว้นะคะ หมักไว้ก็คือ เราจะใช้เศษ ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เราหมักไว้กับไป ปูนขาวแล้วก็ขี้วัวนะคะทุกคน หมักไว้2 อาทิตย์ค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาพรวนดินอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะปลูกนะคะ เดี๋ยวจะรดน้ำนะคะ แต่ว่า รดไม่เยอะค่ะทุกคนเพราะว่า เดี๋ยวอีกหน่อยฝนก็จะตก จะรด รอบๆโคนต้น ที่เพื่อนเห็นนี่ก็เป็นคะน้าเห็ดหอมนะคะทุกคน หลังจากที่เราให้ปุ๋ยเข้าไปนะคะ ปุ๋ยน้ำโบกาชิเขาก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะทุกคน อันนี้คือต้นกล้าของคะน้าเห็ดหอมนะคะ ที่เรากล้า สำหรับลงแปลงนี้นะคะ ดูความแตกต่างตอนที่เป็นต้นกล้า พอเราลงแปลงแล้ว เขาก็เจริญเติบโตได้ดีใบเขียวสวยงามค่ะ เริ่มมี หนวดออกมาแล้วนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นนี้เป็นผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งที่เราปลูกจากเมล็ดค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บเกี่ยวเขาแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนเก็บเราก็อยากแชร์วิธีการปลูกผักบุ้งของเรานะคะ ปลูกในกระถาง ว่าเรามีวิธีการปลูกอย่างไร แล้วก็ทำยังไงเราถึงจะมีผักบุ้ง เอาไว้ทาน ตลอดทั้งร้อนนี้นะคะ จนถึงหน้าหนาวนะคะทุกคน กระถางนี้ที่เพื่อนๆเห็นนี่เป็นกระถางที่เราตัดเขาไปคราวที่แล้วนะคะทุกคน คลิปที่แล้ว นี่ค่ะ เขาก็แตก ตอนนี้เขาก็แตกแขนงออกมานะคะ ทำให้เราตัดทานได้อีกค่ะทุกคน วิธีการตัดของเราเราจะตัดตรงข้อเขานะคะ นี่ค่ะ เขาจะมี ข้อตัดข้อล่างสุดเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ตัดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะแตกแขนงออกมาใหม่ให้เราเก็บทานได้อีกนะคะ นี่ค่ะ ผักบุ้งชุดนี้เราปลูกจากเมล็ดนะคะทุกคน แล้วก็ก่อนปลูกนี่เราจะแช่เมล็ดเขา ให้เขาเกิด รากก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเอามาปลูก ส่วนดินที่เราใช้ปลูกก็เป็นดิน จากปุ๋ยหมักจากเศษอาหารนะคะ รองก้นแล้วก็ใช้ ดินที่ซื้อมาค่ะ จากร้านค้า การดูแลของเราก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ แค่เรารดด้วยปุ๋ยน้ำ จาก โบกาชินะคะ ปุ๋ยน้ำโบกาชิ ปุ๋ยที่เราหมักเศษผักผลไม้อะค่ะ หมักแล้วน้ำเราใช้น้ำของเขานะคะ มาดูแลผักของเรา ผักบุ้งค่ะทุกคน ได้แล้วค่ะทุกคนผักบุ้งของเรานะคะ ส่วนตอที่เหลือเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่นะคะทุกคน ส่วนอันนี้เป็นต้นหอมนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บวิธีการเก็บของเราก็คือเราจะ เก็บใบเข้าไปทานก่อนนะคะ เราจะเก็บไปแค่พอเราทานนะคะทุกคนเราจะไม่เก็บเยอะนะคะ แค่นี้เราก็ใส่ กับข้าวเลยแล้วว่าต้นหอมนี่เรา วันนี้เราจะทำเมนู น้ำพริกปลาทูนะคะ ไม่ต้องใช้เยอะ เดี๋ยวที่เหลือก็ให้เขาแตกขึ้นมาใหม่นะคะ ว่าไงคะจุดช่วย ทำอะไรลูก เราจะแช่น้ำให้เขาเกิดรากแล้วเราจะเอาเขาไปปลูกอีกรอบนึงนะคะทุกคน เราก็จะได้มีผักบุ้งกินทั้งปีนะคะ ไม่ใช่ทั้งปีหรอกก่อนจะถึงหน้าหนาวค่ะ เอามาแช่น้ำไว้นะคะทุกคน เดี๋ยวเขาก็จะเกิด รากนะคะ แล้วเราค่อยเอาไปลงปลูก อันนี้ก็เป็นผักบุ้งคราวที่แล้วที่เราเก็บมานะคะ แล้วก็เอามาแช่น้ำให้เขาเกิดรากแล้วก็ แตกใบออกมา เดี๋ยวเราจะ ไปลงกระถางกันนะคะทุกคน อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ